สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ไม่มีใคร จดจำ วันที่ทนายตั้ม ทำให้ไชย์พล รอดพ้น จากการถูกรวบ ต่อหน้าลูก มันไม่ได้เริ่ม วันที่1แต่เป็นวันที่2วันที่1เรารู้เป็นในว่า จะมีการมอบของขวัญวันเกิดให้แม่สา และฉลองครบรอบ1ปี ที่ผบ.ตร.ลงพื้นที่ เรามั่นใจว่า น่าจะต้องมีการขอหมายจับ เราติดตาม ติดต่อเช็ค โดยตลอด พบว่า มีการขอหมายจับจริง แต่ทางศาลยังไม่ขยับตัว เราจึงคิดว่าหมดเวลาแล้ว แต่มีปรากฏการณ์ของนักข่าว ที่ได้รับข่าววงใน ไปรอตั้งกล้อง หน้าบ้านไชย์พล และนอกจากนั้นยังมีตำรวจ นอกเครื่องแบบเตรียมตะครุบ แผนให้สื่อออกข่าวว่าหมายจับออกเกิดขึ้น เพื่อเร่งให้ไชย์พล ตื่นกลัว และหนีออกมา ในยามวิกาล ที่ตำรวจเอาหมายจับ ไปใช้ไม่ได้ หากไชย์พลไม่ออกจากบ้านเอง แต่ถ้าไชย์พลกลัวจนหนีออกมานั่นแหละ เขาจะตะครุบ จับแล้ว นักข่าวจะได้ ภาพแห่งปี เราซ้อนแผน อีกชั้น ด้วยการพาไชย์พล บุกเข้าถ้ำเสือ ทุกฝ่ายช่วยกัน FC ให้กำลังใจ และทำให้เชื่อว่า คนที่จะเดินทางคือทนายตั้ม อีฉันเฝ้าโพสต์ทั้งคืน ไม่ได้หลับไม่ได้นอน เฝ้าจนอัจฉริยะ อ้างโพสต์อีฉันในการแจ้งความ จับอีแตน เม เน่ง และทนายตั้ม ในข้อหาพาจำเลยหนี ดีว่าอีฉันรอบคอบ แล้วรู้ว่า จะต้องเจอแบบนี้ ทุกโพสต์จึงมีที่มาอ้างอิงได้ไชย์พลออกจากกกอก คืนวันที่1และมาโผล่ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเช้าวันที่2จนโดนรวบตัวเป็นข่าวใหญ่ ไม่มีใคร นึกถึงทนาย และทีมงานทนาย ที่ทุ่มเทให้ เรากลายเป็นไอ้เท เพียงเพราะไชย์พล เชื่อพระรูปหนึ่ง เชื่อช่อง YouTube แบบมุนี ลาเต้ เชื่อ FC ผู้ใหญ่ใจดี ว่าทนายหลอกเอาเงิน FC ขนาดทนายแสดงหลักฐานทุกอย่าง แล้วยังไม่มีคำขอโทษ หลุดจากปากไชย์พล และสมพร เพราะเหตุนี้อีฉัน จึงจองเวรครอบครัวมันทั้งหมด ให้มันพินาศ กับความเลวร้าย ที่มันทำกับทนาย อีฉันเกือบจะให้อภัยมันแล้ว ถ้าอีแตน มันไม่ยุแยง ให้พวก วงแหวน ให้ด่าแม่มันเอง ความอกตัญญูของมันสมควรได้รับกรรมสนองกรรม ที่มาในรูปแบบ ของคนยันยาน ไม่มีหมาตัวไหน นึกถึงบุญคุณทนาย ตั้มสักตัว สาระเลวจริงๆหลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ได้ยินยูทูบเบอร์บางคน และอยู่ในกลุ่มนี้ จีบปากจีบคอพูด เมื่อ ไม่กี่วันก่อน เกี่ยวกับเรื่องนี้ในวันนั้น ใช้คำว่า ถ้านายจำเลยเข้าใจผิด ถ้ามาอ่านโพสต์นี้ ของคุณหลัน ขอให้ทำความเข้าใจในเรื่องราว ความเป็นมาด้วย อย่าพูดเอามัน ฟังแล้วขัดหู แม้กระทั่งผัวเมีย ที่เป็นคนพาเข้ากรุงเทพ ก็ยังไม่นึกถึง บุญคุณข้อนี้เลย ตอนเกิดเรื่องใหม่ๆยังมีหน้าออกคลิปว่า พี่ทนายตั้ม และพวย และนางเถิก น่าจะได้คุยกัน แต่ยัดพวยและเถิก มันฟังแต่หมูตอนเพราะหมูตอนมีเมีย เป็นเจ้าของโรงงานครีมทิพย์ใช่ป้าไม่มีใครนึกถึงทนายตั้มเลยโคตรแค้น สาสม เป็นยิ่งนัก แค้นนี้เวรกรรม ย่อมระงับ กับการจองเวร ของจริง กรรมคือการกระทำนะป้ายาน ก็ยังดีนะ ที่ถอนตัวออกมาก่อน เพื่อนสนิททนายต่อ อย่างสรปุก ยังเตือนว่าอย่าไปยุ่ง หรือรับทำเคสนี้เลย เขาคงมองออกแล้วว่า ไอ้อีจำเลยมันคนไม่ดี มันจะพาทนายเสียชื่อเสียงไปด้วยกัน ป้าจองเวรกับมันให้ถึงที่สุดเลยมันเข้าตะแลงแกงเมื่อไหร่ กรรมจะหมดจากกันนะป้ายาน เป็นกำลังใจให้ ตอนนั้นที่เป็นกำลังใจให้ มันก็เพราะทนายตั้มทำคดี แต่ก็ไม่ใช่ว่าให้ใจไปแบบ ส่งเอาจริง ให้เกินร้อยด้วยซ้ำ ภาวนาช่วยตลอดให้ได้ประกันตัว ทั้งแอดมิน ทั้งสมช.ทุ่มเท ใจ ส่งให้ติดตามตลอด แต่สุดท้ายทั้งทนายและทีม แอดมิน ทั้งสมช.ไม่มีความดีเหี้ยอะไรเลย ตรงกันข้าม มันยกย่องเหล่ามิจฉาชีพเป็นคนดีที่คอยช่วยเหลือมัน เฮ้อเฮ้อมนุษย์นอ นี่แหละค่ะ ที่เกลียดสองผัวเมียนี้ เข้าเส้นเลือด ทนายตั้มและป้า ทุ่มเท ทั้งกายใจ ความคิดที่จะช่วยเหลือคนที่ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่เพื่อน คนรู้จัก หรือมีบุญคุณกัน เป็นแค่คนที่ตกเป็นว่าที่ผู้ต้องหา เป็นเราบุญคุณนี้จะไม่มีวันลืม หมายังไม่ลืมคุณคน แต่สองคนนี้กลับไม่สำนึก คุณตั้มไม่น่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จริงๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ นอกจากพวกมันไร้จิตสำนึก ยังมีกล่าวหาว่าที่โดนในวันนั้นเป็นเพราะทนายตั้มอีกต่างหาก ตอนนี้รออย่างเดียวค่ะ รอวันที่มันโดนจับ แบบนี้อีกรอบ จากเหตุการณ์ครั้งนั้น จำเลยได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ เสียดายงบหลวงแท้ นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ